สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ คลิปพิเศษยิ่งกว่าพิเศษ super special ดาวพฤหัสบดีย้ายครับ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำไมมันถึงพิเศษ เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวประจำปี เป็นดาวที่ดีที่สุดในบรรดา ดาวทั้งสิบดวง ในจักรราศีนะ ในจักรวาลเนี่ยดาวพระเคราะห์ เขาเรียกว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวประธาน และเป็นประธานฝ่ายดี ประธานฝ่ายสุภเคราะห์ นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนดวงชะตาจะเป็นอย่างไรก็ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ ดาวพฤหัสว่าพูดง่ายว่าปีนี้จะดีหรือไม่ดีก็ดูที่ดาวพฤหัสบดีนี่แหละ นะครับอ่ะก่อนอื่นครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ครับ กด subscribe นะครับ ใส่กระดิ่งนะครับอ่า กด Super Thanks ขอบคุณกันได้ถ้าถูกใจคำทำนาย เอาเรามาขอสาธยายในเรื่องของดาวก่อน ดาวพฤหัส คือมันเป็นยังไง ดาวพฤหัสครับ หลักเทวกำเนิดตามหลักคัมภีร์เฉลิมไตรภพ พระอิศวรนำฤาษีสิบเก้าองค์มาบดเป็นผงห่อด้วยผ้าสีไพฑูรย์นะครับ สีเหลืองสีส้มต่างๆนานานี่แหละนะครับ พระประพรม ด้วยน้ำอมฤตเสกให้กำเนิดเป็นเทพบุตรพระพฤหัส ร่างกายสวยงาม ผิวพรรณผุดผ่อง สีเสื้อผ้าแพรพันสีส้ม สีแสด สีเหลือง ต่างๆนานา เหลืองอ่อนเหลืองแก่ได้หมดนะครับ ทรงมฤคาหรือว่ากวางเป็นพาหนะ นะครับ เป็นเทพเจ้าฝ่ายดี เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย นะ ตามหลักความเชื่อของโหราศาสตร์ไทยก็ มาจากพราหมณ์ฮินดู นะมาจากพราหมณ์นะ ก็เป็นลักษณะของดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางต้นกำเนิดอย่าง ดินแดนชมพูทวีปภารตะทั้งหลายเนี่ยดีครับ ทีนี้เราไปดูซิว่าชนชาติอื่นเนี่ยเขามองดาวพฤหัสเป็นยังไง ดีไหม ก็ดีเหมือนกัน อย่างฝรั่งเนี่ย กรีกโบราณก็คือเทพเจ้าซูส ซึ่งเป็นราชาแห่งเทพ เป็นผู้ปกครองเขาโอลิมปัส นะเป็นดาวที่เขาเรียกว่าดูดีเลยนะ แล้วก็เป็นราชาแห่งเทพทั้งปวง เป็นเทพที่ใครก็มาล้มไม่ได้ เออ ดีไหมนะ งั้นฝรั่งเนี่ยจะมองดาวพฤหัสเนี่ย คล้ายๆกัน แต่มันจะไม่เหมือนกันสักทีเดียว เพราะของเราจะมองเป็นครูบาอาจารย์นักปราชญ์ราชบัณฑิต แต่ของฝรั่งเขาจะมองเป็นตำแหน่ง นะตำแหน่งเป็นผู้นำนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้นำเทพเจ้าทั้งปวง พอมายุคโรมันนะก็เรียกเป็นจูปิเตอร์นะเรียกเป็นจูปิเตอร์นะครับ นะก็ โรมันนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นจูปิเตอร์ แต่ก็คือองค์เดียวกันนะครับ ของจีนล่ะ มันเทียบเคียงได้ครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำปี ฉะนั้น เทพประจำปีของชาของความเชื่อของจีนก็ไทสวยเอียครับ ไทสวยเอี๊ยะนะมีหกสิบองค์อันนี้เขาจะแปลเป็นพลังงานรูปแบบต่างๆนะหกสิบองค์องค์ละหนึ่งปีเท่ากับหกสิบปีงั้นพฤหัสก็เป็นดาวประจำปีย้ายแต่ละปีย้ายแต่ละปีแต่ของเขาพูดง่ายๆว่าให้โควต้า ในเรื่องของเทพเจ้า นะ ตำนานนะวีรบุรุษบัมพบุรุษในตำนาน บางองค์เป็นขุนนางบางองค์เป็นเขาเรียกว่า เป็นนักรบ บางองค์เป็นเทพบางองค์เป็นนักปราชญ์ พูดง่ายๆใครที่ทำคุณงามความดีให้เป็นแบบอย่างแก่ชนรุ่นหลัง เขาก็ยก จากคนธรรมดาเป็นเซียนนะเป็นเทพ นะแล้วก็มาเป็นไทสวยเอี้ยประจำปีนั้นๆมีทั้งหมดหกสิบองค์หกสิบปีเห็นไหม แถวหนึ่งเนี่ย มันจะสิบสอง สิบสองก็คือสิบสองรอบ ราศี สิบสองราศีสิบสองนักษัตร ห้ารอบนี่ก็เท่ากับ สิบเท่าไหร่หกสิบ สิบสอง ห้า หกสิบ นะคนจีนพออายุหกสิบเขาถึงจัดแซยิดไงเพราะเขามีความเชื่อว่า เนี่ย ชีวิตเขาเกิดมาเนี่ย ได้เขาเรียกว่าได้รับไทสวยเอี้ยครบทุกองค์นะหกสิบปีเห็นไหมปีหนึ่งก็จะมาทำหน้าที่ดูแล นะในปีนั้นของปีนักษัตรนั้นของปีนั้นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่ามุมมองอาจจะแตกต่างกันไปแต่ความหมายก็คือเอาง่ายๆดาวพฤหัสเป็นดาวโชคลาภโชคดีเป็นดาวดี เป็นคุณธรรมประจำปี เพราะพฤหัสนั้นมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าชีโว ชีโวก็คือชีวิตนั่นแหละชีวาเนี่ยคำเดียวกันนะเอ่อก็คือชีวิตของเรานั่นเองนะครับทีนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนน่ะเป็นยังไง นะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุน เอาเริ่มที่มาตรฐานดาวก่อน มาตรฐานดาวนั้นเมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ราศีเมษ จะได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นราชาโชค นะครับ แฟนคลับที่ติดตามมานานเนี่ย ท่องกรได้แล้วมั้ง <laughs> อุจจวิราชราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเห็นไหม ความหมายเป็นไงดี พฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ สุภะแปลว่าดีงาม นะเป็นหัวหน้าฝ่ายดีแหละพูดง่ายๆนะฝ่ายธรรมะ เป็นราชาโชค โชคแบบพระราชาเป็นไง ฟังดูดีครับ ทีนี้ในภพเรือน ในเรื่องราวพฤหัสเป็นตัวแทนของในเรื่องราวอะไรของชาวลัคนาราศีมิถุนล่ะ พฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ แปลว่าคู่ ไม่ใช่แค่คู่คนรักคู่ครองสามีภรรยาอย่างเดียว หุ้นส่วนคู่ค้าคนที่ติดต่อเจรจาสัมพันธ์ด้วยนับเป็นปัตตนิหมด หลักๆในชีวิตก็ต้องคู่ชีวิตเราอะนะคำว่าคู่อะอะไรที่เป็นคู่กับเราเนี่ย มันคือ ดาวพฤหัสหมด ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดี ทีนี้พฤหัสเขาไม่ได้มีแค่เรือนเดียวครับเขามีสองเรือนสองบ้าน ดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ หรือว่าการงานสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน คู่ครองกับงาน ความหมายดีทั้งคู่เป็นความหมายหลักของชีวิต ชีวิตคนเนี่ยหนึ่งลัคนาคือตัวตนสองคือพันธุหลักทรัพย์ครอบครัวสามคือคู่ ชีวิตคู่ทั้งหลายในชีวิต และสี่ก็คือกรรมะกิจการการงานที่ทำดาวพฤหัสเป็นตัวแทนสองเรื่องหลักในชีวิตเลยนะครับคู่และงาน ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนดาวพฤหัสจึงมีความสำคัญกับ ชีวิตท่านมาก พูดง่ายๆเป็นครึ่งหนึ่งของแกนหลักในชีวิตนะไม่อยากจะร้องเพลงนะเพลงที่เขาร้องว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตเนี่ยเห็นไหม นี่แหละชาวลัคนาราศีมิถุนเลยนะ เออครึ่งหนึ่งของชีวิตเลยนะเพราะชีวิตหนึ่งเนี่ยแกนหลักคือตัวตนครอบครัวหลักทรัพย์ใช่ไหมคู่และงาน ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนสองเรื่องสำคัญมากๆสองเรื่องนี้เป็นราชาโชคอ่ะตีความหมายใช่ ก็มีโชค จุดดีของชีวิต ทีนี้ดาวพฤหัสไปไหนครับ ไปสู่ราศีเมษภพที่สิบเอ็ดของดวงชะตาเขาเรียกกันว่าภพลาภะ ประสบผลสำเร็จ จบ ดี <laughs> ปัตตนิลาภะแปลว่าอะไรหนึ่งได้คู่ ได้คู่ที่ดีด้วยเพราะมันเป็นดาวพฤหัส คำว่าคู่นั้นแล้วแต่ ยังโสดก็คนรักคู่ครอง มีครอบครัวแล้ว ก็คู่หุ้นส่วนกิจกรรมธุรกิจต่างๆได้เพื่อนร่วมงานที่ดีได้คนที่เข้ามาพูดง่ายคนที่เข้ามาในชีวิตท่านดี เพราะปัตตนิลาภะคู่ครองประสบผลสำเร็จ สองท่านที่มีคู่อยู่แล้วคู่ครองของท่านจะนำความสำเร็จมาตัวท่าน มาสู่ตัวท่านในรูปแบบไหน แบบง่ายๆนะมีโชคมีลาภ คู่ครองนำไปสู่โชคลาภสองคู่ครองให้โชคลาภเลย ให้เงินเลย มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้น นะครับทั้งทางตรงและทางอ้อมทางตรงก็คืออะไรเนี่ยแหละคู่ครองให้สิ่งดีๆกับท่าน คู่ชีวิตให้สิ่งดีๆกับท่าน นี้คู่ชีวิตของท่านเป็นแบบไหน มันแตกต่างกันไปแต่ละคนถูกไหมลัคนาราศีมิถุนยิ่งชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยสัญลักษณ์ราศีท่านเป็นคนคู่ เอ่อท่านเป็นคนมีสองบุคลิกในตัว นะสองบุคลิกไม่ใช่ไบโพล่านะแต่หมายถึงว่า ตัวท่านเปลี่ยนแปลงได้ สองรูปแบบได้ได้ทุกรูปแบบ เพราะว่าตัวท่านนั้นน่ะเป็นราศีธาตุลมลมคือการเปลี่ยนแปลงลมคือการเคลื่อนที่ และตัวท่านลัคนาราศีสัญลักษณ์คือคนคู่ เปลี่ยนแปลงได้หลายรูปแบบ อ่า ดีก็ได้ร้ายก็ได้อ่าเป็นไหม อ่าเป็นไหม ทีนี้อยู่ที่การตัดสินใจไง พูดง่าย ร้ายกับคนก็เป็น ดีกับคนก็ได้นี่ชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นแบบนี้ครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นคู่ชีวิตของท่าน นำโชคลาภมาให้ หรือท่านมีคู่ชีวิตแล้วไซคู่ชีวิตนั้นจะมีส่วนสำคัญที่ทำให้ประสบผลสำเร็จ ทายมาเนี่ยมีแต่เรื่องดีๆเนี่ย ก็มันชัดเจนว่ามันดี <laughs> นะดาวพฤหัสเข้าสู่จุดนี้ดีครับกัมมะอ่ะอีกจุดหนึ่งคือกัมมะลาภะ การงานก็ประสบผลสำเร็จ ใครตกงานอยู่ได้งาน ดีเลย เนี่ยและในเมื่อดาวพฤหัสเป็นดาวคู่บางทีใช่ไหม คู่ครองอาจจะแนะนำเรื่องหน้าที่การงานหรือสถานที่ทำงานใหม่ๆ หรือตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆแนะนำช่วยเหลือสนับสนุนให้ท่านได้รับผลสำเร็จ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน มีแต่เรื่องดีๆล่ะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสเข้าภพลาภะ ดูดีและชัดเจน นะ ทายได้ง่ายๆทายได้ตรงๆชาวลัคนา ตอนแรกอะคลิปนี้จะจบไวเลยล่ะเพราะว่ามิถุนเนี่ยมันดีชัดเจนดีแบบแจ่มแจ้งเพราะเป็นดาวดีทั้งสองเรือนแล้วเข้าภพดีมันจบ มันจบตรงนี้ และยิ่งในปัจจุบันเนี่ยนะ ดาวเจ้าเรือนที่ดาวพฤหัสอยู่นั่นคือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่สมพลกับดาวพฤหัสบดี คู่สมพลมาจากไหนคู่สมพลมาจากกำลังพระเคราะห์ของวัน ของดาวดวงนั้น รวมกันแล้วได้ยี่สิบเจ็ดพฤหัสมีกำลังพระเคราะห์สิบเก้า ดาวอังคารมีกำลังพระเคราะห์แปด สิบเก้าบวกแปดเท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมันมีความหมายยังไง นี่ไง กลุ่มดาวนักษัตรฤกษ์มีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดกลุ่มดาวที่แทรกซ้อนอยู่ในกลุ่มดาวจักรราศีทั้งสิบสอง นะกลุ่มดาวนักษัตรฤกษ์มีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดเมื่อกำลังพระเคราะห์ของสองดาวนั้นนะคู่กันแล้วมันได้ยี่สิบเจ็ดจัดเป็นคู่สมพล สมพลก็คือสมกัน ถือว่าดีครับเขาเรียกว่าดาวดีเข้าเรือนดีที่เป็นคู่สมพลกัน และในปัจจุบันนั้น ดาวอังคารอยู่ที่ราศีท่าน ที่เราไม่เขียนดาวทุกดวงเพราะว่าเราจะเน้นดาวพฤหัสไว้ก่อน นะเอาดาวที่มันสัมพันธ์ส่งถึงกัน นี้ดาวอังคารนั้นก็ถึงนะเพียงแต่ว่ามันเป็นดาวรายเดือน <coughs> อังคารนั้นจะย้ายทุกสี่สิบห้าวัน ฉะนั้นเดี๋ยวเขาอยู่อยู่อีกประมาณกลางเดือนประมาณพฤษภาเดี๋ยวเขาก็ไปละฉะนั้น เนี่ยแต่ถามว่าตอนนี้เป็นช่วงจังหวะสำเร็จอย่างชัดเจน เพราะว่าพฤหัสเข้าบ้านอังคารอังคารอยู่กับตัวท่านลัคนาราศีมิถุน งั้นความสำเร็จมันก็ถึงตัว เอาง่ายๆชัดเจนว่าดาวพฤหัส ในลัคนาราศีมิถุนเนี่ยตำแหน่งนี้ถือว่าดีที่สุด ชัดเจนครับหนึ่งราชาโชคสองเป็นดาวดีทั้งสองเรือนสามเข้าเรือนดีสี่ดาวเจ้าเรือนนี้มาถึงตัว เอาอีกไหมยังไม่พอ <laughs> ยังไม่พอดาวอาทิตย์ครับ ดาวพฤหัสจะย้ายสิบเก้าเมษายนดาวอาทิตย์นั้นหนาย้ายมารอตั้งแต่สิบสี่เมษายนวันมหาสงกรานต์ คือวันมหาสงกรานต์เขานับจากที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายนี่แหละดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษสิบสี่เมษายนนะ สิบหกนาฬิกาสี่นาทีสี่สิบแปดวินาทีโคจรเข้าสู่ลัคนาราศีเมษดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาอุดดาวอาทิตย์คือดาวตัวแทนของชื่อเสียง การเดินทางการเผชิญโชค ความกล้าเปลี่ยนแปลงกล้าเสี่ยง นี่คือสัญลักษณ์ของชาวลัคนาราศีมิถุน สิ่งเหล่านี้ชื่อเสียงสังคมเพื่อนฝูงการเดินทางการติดต่อ ประชาสัมพันธ์ทั้งหลาย ดาวอาทิตย์นั้นอยู่ในตำแหน่งมหาอุดในราศีเมษ มหาอุดแปลว่าใกล้โลกนั่นหมายความว่าเมื่อเดือนเมษพอถึงช่วงสงกรานต์สิบสี่เมษายนดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าใกล้โลก มันถึงได้ร้อนตับแลบนี่ไง นะดาวอาทิตย์ร้อนแรงชื่อเสียงของท่านก็ขจร ไปไกล ทำอะไรก็ได้รับการยอมรับ แต่ภพสหัชชะหมายถึงความเขาเรียกว่ามันต้องเคลื่อนที่เคลื่อนไหว นะมันต้องขยับไปข้างหน้าเพราะมันเป็นภพที่สามของดวงชะตาตำแหน่งโยกหน้า นะคำว่าโยกนะโยกไปอ่ะเออนะมันต้องขยับเขยื้อนเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหว อย่าไปตกอกตกใจอย่าไปกลัว ดาวอาทิตย์ เป็นมิตรกับครูครับดาวพฤหัสเนี่ยเขาเรียกครูนะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู สุริยาต้องครูเป็นคู่คงจะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ แถมมันเกิดอยู่ในเรือนโชคลาภของท่านซะด้วยชาวลัคนาราศีมิถุน โชคดี นะครับความสำเร็จยิ่งใหญ่ นะเขาเรียกว่าโชคเทวฤทธิ์ นะโชคแบบเทวดาดลให้เลย นี่คือโชคลาภสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะฉะนั้นตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ ดีอ่ะสุดยอดเลย นะ และไม่ได้ครั้งเดียวนะสองครั้งเพราะเดี๋ยวดาวอาทิตย์นั้นจะโคจร หนึ่งเดือนย้ายหนึ่งเดือนย้ายหนึ่งเดือนย้ายใช่ไหมอ่ะย้ายเข้ามาทับลัคนาท่านเนี่ยก็โยกดาวพฤหัสนี่ก็ส่งคุณ นะครับ โคจรเข้าสู่ราศี สิงห์นี่ก็ตรีโกณก็ถึงกัน นะเข้าราศีสิงห์ก็ประมาณเดือนสิงหา นะดาวอาทิตย์เนี่ยเห็นไหมเข้าราศีเมษเดือนเมษาเข้าราศีพฤษภพฤษภาเข้าราศีมิถุนมิถุนา สิงหาแต่ว่าเขาเข้าช่วงกลางเดือนนะ เนี่ยสิบสี่เมษาสิบห้าพฤษภาสิบห้ามิถุนา สิบหกสิบสี่สิบห้ากรกฎาเนี่ยก็สิบ สิบห้า สิบหกเมษาสิงหา แต่จุดที่มันจะดีแบบนี้อีกเนี่ยเมษาเนี่ยต้องรอตุลา นะตุลาเนี่ยดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีตุลแล้วเล็งพฤหัสอันนี้จะสมบูรณ์เพราะอะไรเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเล็งดาวพฤหัสทำให้ดาวพฤหัส เพ็ญ คำว่าเพ็ญคืออะไรเพ็ญก็คือสุขแสงส่องสว่าง ดูดีไหมดูดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะดาวพฤหัสเพ็ญ ยิ่งเพ็ญคุณค่าของดาว นะคุณค่าที่คุณคู่ควร <laughs> เนี่ยมันก็จะได้แบบครบถ้วน เนี่ยตุลาก็จะมาอีกรอบแต่ถามว่าเมษา เนี่ยโชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ปีนั้นปีไหนปีนี้ครับ และเดือนไหนก็ต้องเดือนนี้ด้วยเพราะมันอยู่ด้วยกันในเดือนนี้เมษา งั้นชาวลัคนาราศีมิถุนโอ้โห แจ่มแจ้งแดงแจ๋สบายใจ นะ ดาวพฤหัสนั้นไซส์คือดาวการงาน การงานประสบผลสำเร็จคู่ครองสำเร็จ ซึ่งคู่ครองตีความยาก มันจะตีว่าคู่ให้ความสำเร็จก็ได้คู่ให้เงินก็ได้คู่นำพาโชคลาภอะไรต่างๆมามาสู่ท่านก็ได้ นะแต่การงานสำเร็จเนี่ยมันมันเป๊ะเลยชัดเจนเลยทำอะไรก็สำเร็จ นี่คือชาวลัคนาราศีมิถุน แล้วก็ต้องแหมฝากไปถึงพี่ราหูสักนิดนึงพระราหูเนี่ยดาวเจ้าเรือนสุภะก็ถือว่าเป็นดาวดีในดวงชะตา พระราหูก็โคจรอยู่ภพลาภะเห็นไหมสุภะลาภะโชคลาภความสำเร็จจากทางไกลจากการต่างประเทศจากการติดต่อเดินทางค้าขาย เพราะราหูเนี่ยมันเกี่ยวกับต่างประเทศและภพสุภะแปลว่าทางไกล เหมือนกัน เหมือนกัน สุภลาภะความสำเร็จจากถิ่นฐานแดนไกล เนี่ย ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ว่าจะดาวไหน ก็ล้วนแล้วแต่ส่งผลดีต่อดวงชะตา ดาวเสาร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนมรณะก็จริงนะแต่มรณะสุภะ เนี่ยความสำเร็จจากทางไกล ลัคนาราศีมิถุนเนี่ยให้ให้ลอง ลองนึกนะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเดิมๆ ให้มองกว้างๆ ให้มองให้ทุกสิ่งทุกอย่างโอกาสไม่ว่าจะเป็นมุมไหนของโลกใบนี้ถึงแม้ว่าตัวเรานั้น อาจจะแบบถูกกำแพงกั้นด้วยเรื่องของความรู้เรื่องของภาษาเรื่องของอะไรก็ตามแต่อย่าไปคิดท้อหรือน้อยใจให้มองเว้ย โลกนี้ทั้งใบล้วนแล้วแต่มีโอกาสที่เป็นโชคลาภความสำเร็จให้เรา ซึ่งมันสามารถศึกษาผ่านสื่อต่างๆได้ YouTube สื่อออนไลน์ Facebook ทั้งหลายเนี่ยศึกษาหาความรู้ให้ได้มากๆเพราะดาวพฤหัสมันเป็นดาวแห่งความรู้ด้วย และสิ่งนี้จะทำนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จอย่างรู้เช่นเห็นชาติชัดเจน นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนอ่ะว่าจะสั้นๆยาวจนได้แต่ประมาณนี้ครับลัคนาราศีมิถุน โอ้โหจะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ เอาสักเก้าสิบห้านะได้ไหมพอไหม <laughs> ลัคนาราศีมิถุนนะประมาณนี้เลยนะดาวดีเข้าเรือนดีนะมันต้องทายดีสถานเดียว นะครับก็ถือว่าเป็น ลัคนาราศีที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมสำหรับดาวพฤหัสบดีที่ย้ายในครั้งนี้ครับสิบเก้าเมษายนขอให้โชคดีทุกท่านก่อนจะจากไปนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้อีกรอบถูกใจคำทำนายกด Super Thanks ขอบคุณได้แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง นะไหนๆก็ไหนๆแล้วพื้นที่โฆษณานะ รับงานโฆษณาโปรโมทสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะหรือธุรกิจธุรกรรมใดๆก็ได้ ลองติดต่อเข้ามานะพูดคุยกันก่อนนะครับเบอร์โทรนี้หรือ ไลน์ แอดนี้ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมาพูดคุยกันว่าเราจะสามารถร่วมงานในการโปรโมทผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริษัทหรืออะไรของท่านก็ได้นะครับ พูดคุยกันมานะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนโชคดีครับเฮงๆปังๆรวยๆสวัสดีครับ